ตอนนี้เห็นว่ามีสโมสรหลายๆที่ติดต่อมาแต่ว่าณปัจจุบันไม่แน่ใจว่าน้องออนเนี่ยกำลังจะเล่นในสโมสรไหนครับฤดูกาลนี้
ก็ถ้าเอาจริงๆนะคะ เป็นที่แรกที่ออนพูดเลยนะคะ
จริงเหรอ
จริงออน
เฮ้ยนี่นี่พี่คือ
จริง
ผู้ชมครับเราไม่ได้เตรียมกันเลยนะเรามาเจอกันเรามาคุยเล่นกันเลย
จริง เรามาเรามาเจอกันนะก็เป็นที่แรกค่ะที่จะบอกว่า ก็ยังเล่นอยู่ค่ะก็
ยังเล่นอยู่ครับ
ยังเล่นอยู่ก็ตรงๆว่าตอนแรกว่าออนอะกะจะเลิกเล่นแล้วก็คือด้วยอายุด้วยอะไรหลายๆอย่างเราว่าน่าจะพักได้แล้วอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าก็ด้วยมีโควิดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยออนก็กะว่าแบบ ก็เหมือนอีกสักปีนึงดีกว่า
ครับ
เหมือนกับทุกคนก็ยังเอ้ยอยากเห็นพี่ออนเล่นยังอยากอะไรเงี้ย
อืม
มีหลายมีหลายที่ค่ะติดต่อมาอันนี้จริงๆค่ะมีต่างประเทศด้วยค่ะสองสองสามที่
บอกบอกได้ไหมบอกบอกให้ให้ให้ เอฟ ซี ทราบนิดนึงว่ามีที่ไหนบ้างติดต่อมาแล้วเราปฏิเสธ
ก็มีตอนนี้ที่ปฏิเสธไปแล้วสองที่ค่ะ
สองที่
หนึ่งที่ยูเครนค่ะยูเครนก็ติดต่อมาจะให้ออนไปเล่น
ที่ไหนบ้าง อืม ครับ
แต่ออนก็คิดว่าแบบด้วยสภาพร่างกายของเราอะไรเงี้ยค่ะมันก็ น่าจะอยู่ที่บ้านได้แล้วมั้งคิดว่าอย่างนั้นก็เลยปฏิเสธเขาไปว่าแบบเหมือนเราเหมือนอิ่มตัวออนไปเล่นมาหลายที่มากแล้วอะพี่คือแบบ
<laughs> อืม ครับ
ด้วยอายุด้วยร่างกายด้วยอะไรเงี้ยประสบการณ์เราก็ มัน มันเยอะแล้วอะออนคิดว่าสำหรับออนนะคะออนก็เลยปฏิเสธยูเครนไป แล้วก็มีที่
อ๋อ
อเมริกา
ครับ
ที่ อยากไปเล่น
อยากไปเล่น
ใช่ค่ะมี